คบจ.อ่างทองวันนี้จะพาไปชิม ชม ช้อป แชร์ แลเมืองอ่างทอง กับวิสาหกิจชุมชนที่ไหนนั้น เชิญมาติดตามกันได้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ธนาคารออมสินสาขาอ่างทอง จะนำท่านไปวิสาหกิจชุมชนบ้านบางตะแผ่น ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลคลองวัวอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชุมชนแห่งนี้จะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจ ไปดูกันค่ะ เราได้มาพบกับคุณวันเพ็ญนะคะ ผู้ประสานงานของกลุ่ม สวัสดีค่ะคุณวันเพ็ญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่างอื่นก็ต้องขอทราบประวัติก่อนนะคะว่า กลุ่มจักสานกลุ่มเนี้ยก่อตั้งมายังไงอะไรยังไงกันนะคะ
อืม ก็กลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านบางตะแผ่นเนี่ยค่ะ ก็ก่อตั้งโดยแม่คือตัวคุณแม่ชื่อนางปราณีจันทวรนะคะ
อืม อ๋อ
ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ละ เมื่อก่อนเนี่ยทำหวาย แล้วก็พอต่อมาหวายหายากเราก็เปลี่ยนมาเป็นผักตบชวา
อืม
แล้วก็จดทะเบียนเป็นโอท็อปนะคะ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย เอ่อทำตั้งแต่สามเจ็ดแต่จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ทำงานกันมาสามสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
อืมค่ะก็เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายอะเนาะ
ค่ะ
แล้วอย่างสมมติอ่าเช่นผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะ เราไปส่งที่ไหนบ้างคะเนี่ย
อันนี้เป็นของ Starbucks นะคะ เรามีออเดอร์ของ Starbucks ได้ปีนี้ได้ออเดอร์มา
อืม
สองพัน บาท
อ๋อ
ค่ะ ก็ส่วนมากงานของกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นประเภท เราจะรับงานประเภท รับผลิต รับผลิตนะคะ แล้วก็มีเพจนะคะ มีหน้าร้านเป็นเพจ
อ๋อ
ขายขายทางเพจด้วย แต่ส่วนน้อยส่วนมากเราจะรับรับผลิตส่วนใหญ่ค่ะ
อืม
กลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านบางตะแผ่นก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากคนเพียงไม่กี่คน แต่ด้วยฝีมือและแนวคิดในการต่อยอดสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปัจจุบันกลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านบางตะแผ่น มีผลิตภัณฑ์ต่างๆจากผักตบชวา เช่น กระเป๋า หมวก รองเท้า เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ กล่องใส่สิ่งของ บรรจุภัณฑ์เพื่อใส่ผลผลิตต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย แบบและที่สำคัญมีออเดอร์การสั่งซื้อเข้ามาต่อเนื่องตลอดทั้งปี ส่งออกไปยังต่างประเทศ ญี่ปุ่น เกาหลี และออสเตรเลีย เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดหัตถกรรม เครื่องจักสานจากผักตบชวา สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ นายสมบัติแพร่หลาย ประธานกลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านบางตะแผ่น โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่
ค่ะ
ผู้การคะ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มีอีกมากมายเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
นอกจากกระเป๋าแล้วเนี่ยเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์พวกหมวกนะคะ
นี่ น่ารัก
แล้วก็กระเป๋าแล้วก็ที่ใส่แก้ว
ค่ะ อ
อ่านอกจากนั้นเราก็ยังมีเสื่อนะที่ผู้การใส่แล้วสวยนะคะใช่ไหมใช่ไหมคะอ่า
ืม สวยเลย เออสวยเลยพรีเซนเตอร์
เออสวยมากเลยค่ะเนาะ
ค่ะ เพราะอ่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราเนี่ยนะคะ นอกจากกระเป๋าเสื่อแล้วเนี่ยก็จะเป็นออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งนะคะเป็นอ่าที่ขายดีช่วงปีใหม่เลยก็จะเป็นกระเช้าอ่ามียอดสั่งซื้อเยอะค่ะ
อืมค่ะ อืม อืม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 
ค่ะ
ผู้การคะ นอกจากสินค้าเขาจะมีความสวยงาม และยังมีความทันสมัยดูได้จากผู้การเห็นไหมคะ แหมลุคทันสมัยเลยนะคะ
ก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะว่าทุกท่านที่ต้องการสินค้าที่มีคุณภาพรักสิ่งแวดล้อมอย่าลืม กลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านบางตาแผ่นนะคะ สถานที่ต่อก็ตามเพจที่เราแจ้งไว้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วันเพ็ญมากนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ประวัติความเป็นมาในหลายอย่างในผลิตภัณฑ์ จักสานผักตบชวาในวันนี้นะคะอาจารย์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณ ธนาคารออมสินด้วยนะคะที่ ให้ความให้ความสำคัญแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมนะคะก็ขอบคุณด้วยเช่นกันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
มาถึงอ่างทองแล้ว อย่าลืมไหว้พระขอพรหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดต้นสนกันด้วยนะคะ
อ่างทองงดงามตระการตา หลากหลายร้านค้าวิสาหกิจชุมชน เที่ยวอ่างทองอย่ามัวแต่มองต้องลองไป อ่างทองเป็นเมืองรองที่ต้องมาจริงๆค่ะ